โอ้โอ้โอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้โห เยี่ยมมากกันเลยกันเลย บุบบุบเยี่ยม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 ดีมาก อีกทีอีกที
เส้นนี้แหละ
ที่เดิม
ใจเย็นแชมป์ใจเย็นแชมป์
ลาวที่เดิม
ทำได้
ที่เดิมที่เดิม ที่เดิมบุ้ม บุ้ม อี โอ้โหยังโดนคืนเลย
แชมป์ทำไปแชมป์ แชมป์ทำต้องทำแชมป์
โอ้ยเยี่ยมดีมากดีมาก อย่าแลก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  โอ้ยโอ้ยเยี่ยว อย่างนี้เชียว
แชมป์
พูดเท่าไหร่แล้วว่าไม่ได้ร้อนหนาวเลย
โอ้ เยี่ยมมาแล้วดีดี คืนเลย ฟุบฟุบฟุบ แม่ฉากกันสักหน่อยนะ หมอครับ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 เรียกครับ
สนามบีผลการแข่งขันในคู่ที่เจ็ดฝ่ายน้ำเงินผกากรองจากจังหวัดกระบี่ชนะฝ่ายแดงอุมาวดีจากจังหวัดอำนาจเจริญด้วยผลคะแนน สี่ต่อสอง ต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่แปดฝ่ายแดงยานิสาจากจังหวัดภูเก็ตพบกับฝ่ายน้ำเงินชื่นกมลจากจังหวัดระยอง
แจ๊บแจ๊บ ปุยแล้วก็อีกคู่ใช่ไหม อ้าวเกมวอร์ม
คนละสายกับไอ้ ปุ้ยมั้ย เจมส์
คนละสาย วอร์มเลยลูกยืดเส้นยืดสายเลย <coughs> เยี่ยวเยี่ยว ดีมาก วอร์มเลยลูกวอร์มเลยขยับขยับขยับเลยเจมขยับเลย ฟังก่อน
ใจเย็นแชมป์ใจเย็น
แชมป์เหลือสามสิบวิ
บุบุบุ
แชมป์อย่าเผลอแชมป์บล็อกดี
เหลือยี่สิบห้าวินะแชมป์
ๆแชมป์ทำได้แชมป์ แชมป์สู้ๆ
ครับกำลังแข่งอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จ้าจ้า
สิบวิสิบวิ
ไม่ต้องเล่นแล้ว เจ็บตัวอย่าปะทะไม่ปะทะแล้ว ผ่อนแล้วไม่ปะทะแล้วผ่อนแล้วครับ
ผ่อนแล้วเหลืออีกสามวิเอง
เจ็บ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 ผ่อนแล้ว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 
เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา นิ่งปะทะอีกไอ้ห่าเออ มีให้ปะทะตุยหำ